ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับผม Billiexck นะครับ วันนี้ผมก็ จะ บอกวิธี มาเมืองยอดพฤกษาศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับ เผื่อบางคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก่อนจะมาได้ เราต้องทำยังไง ผมเคยทำคลิปไว้แล้วแต่ บอกว่างงกัน เดี๋ยวผมจะ บอกใหม่ อย่างแรกเลยเราต้อง มา พอหานะฮะ นี่หมู่บ้านสีเงินก่อนนะครับ เผื่อคนที่ยังไม่เคยเอาตรานะครับ ตราเหรียญ วิ่งมาตรงนี้นะครับ มันจะมีไห อันนึง แต่ผมเคยทำไปแล้ว มันจะมีไหอันนึง เราก็ตีไห แล้วก็จะมีไอ้แก่คนหนึ่งออกมา แล้วเราก็จะได้มาเป็น ปลา ไม่รู้ว่าซีกซ้ายหรือซีกขวาผมก็จำไม่ได้ มันจะได้ไอ้อันนี้มาเนี่ย นี่ เสร็จปุ๊บ เราได้หนึ่งอันแล้ว เราก็ต้องมาที่นี่ครับ เดี๋ยวงงกันอีกไหมเนี่ย จำทางวิ่งไม่ค่อยได้ เดี๋ยวผมเริ่มแต่ตรงนี้เลย ถูกทางปะวะนะ ลืม ใช่ ถูกแล้ว ตึ๊บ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  อ๋อ นี่ก็จะเจอวาร์ปอันนึง โอ้โห โอ้ยสมมติเจอวาร์ปเราออกมาทางนี้ครับ ถูกปะวะ เอ้ยถูกแล้ว ขึ้นมาทางนี้ นี่แล้วตรงนี้จะเป็นห้องบอสครับ นี่เราก็ฆ่าบอส นี่ห้องบอสเราฆ่าบอส พอเราฆ่าบอสเสร็จปุ๊บ วิ่งมานี่ เดี๋ยวคนจะงงอีก เอ้ย ปึ๊บ นี่นะขึ้นลิฟต์เสร็จปุ๊บเราขึ้นบันไดนี้ นี่มาตรงนี้มันจะมีให้เราเก็บ เหรียญตรงนี้แต่ผมเคยเก็บไปแล้ว มันก็จะเป็นครบ2ซีก เสร็จปุ๊บ ให้เราวาร์ปมาตรงนี้นี่แท่นยกใหญ่โลนี่ คงจะไม่งงกันอีกแล้วนะ อันนี้ เสร็จปุ๊บมาทางนี้ นี่เรามาวาร์ปตรงนี้ ตรงนี้นะ แท่นยกใหญ่โลนี่ให้เรานี่เลื่อนซ้ายขวา ถ้าชูเหรียญศิลาธรรมดามันจะไปด่านหิมะตรงนี้ แต่ถ้าเรา ชูเหรียญ ศิลาลับมันจะไปฝั่งนี้ นี่ แล้วก็ชูเหรียญศิลาลับ เสร็จปุ๊บ วิ่งเลย เดี๋ยวผมพาวิ่งเลยเดี๋ยวงงกันอีก นิดเดียวนิดเดียว โอ้ย ปึ๊บเราเจอวาร์ป เรียบร้อย นี่เราก็จะออกมาทางนี้ได้ เสร็จปุ๊บให้เราวิ่งมาตรงนี้นะ คงวิ่งกันเองได้นะ วิ่งมาตรงนี้ เสร็จปุ๊บ แล้วมันจะปลดล็อก แล้วมันเมืองตรงนี้มัน ประตูตรงนี้มันจะล็อกอยู่นะ แต่ผมตัดคลิปไปวิธีทำเลย โอเค นี่นะครับ ประตูมันปิดผนึกอยู่ เราก็ต้องไปทำ quest ก่อน ให้เราวิ่งมาตรงนี้เลย ตรงนี้ ให้เราไปจุด คบเพลิง4อันข้างใน warp นี้นะครับ เรา warp เข้าไปครับ เดินตามผมเลยนะ เดินไป ผมเคยจุดไปแล้วแหละ3อัน ผมตายโดนไอเนี่ยต้องระวังมันจะมีตัวหายตัวอยู่ นะครับ ต้องลองตีแรงมากหายตัวด้วยนี่จุดหนึ่งนะ ผมเคยจุดไปแล้ว ก็ วิ่งวิ่งเลย ไม่ต้องไปสนใจมัน น่ารำคาญในตัวนี้ ตะกี้จุดหนึ่งนะ วิ่งมาฝั่งนี้ ไปจุดที่2กัน อันนี้ครับจุดที่2นะ มันมีตัวยิงธนู2ตัว ผมจะฆ่ามันก่อนนะเสียเวลาหน่อย มันยิงโคตรแรง ผมตายเพราะไอ้ตัวนี้ด้วย มันยิงแรงอะ ฆ่ามันก่อนดูมันยิงเลยหายเป็นข้อ ตายตัวข้างล่างไม่ว่า ไอ้นี่ โดนไอ้หานี่ยิงตาย มันมี2ตัวนะ ต้องระวัง แอบหลอยยิงมัน เราก็ต้องกระโดดขึ้น ดูโคตรแรงเลย โดดขึ้นฆ่ามันดีกว่า โดด โดด โอเคโดด เมื่อสักครู่มันจุด2ใช่ไหมอันนี้จุด3จุด3ปีนขึ้นไป นี่เราก็ไปจุดไฟจุด3แต่ผมเคยจุดไปแล้ว แล้วก็ผมเหลือจุดสุดท้ายที่ผมยังไม่ได้จุดนะ ผมมาวิ่งไปข้างหลังครับ มันจะมีบันไดอย่างนี้ครับบันไดข้างหลัง นี่ครับจุด4ก็ ตอนนี้เรียบร้อยปลดผนึก
เสร็จปั๊บ ก็ชะแวบพอเราทำ quest เสร็จปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จ แล้วก็ประตูนี้มันจะปลดผนึกเราก็ เดินมาที่ warp ไป วาร์ปมาแล้ว นี่ครับ ก็จะมาถึงนี่ ยอดพฤกษาศักดิ์สิทธิ์เนี่ยครับ อันนี้ผมทำละเอียดมากเลยนะ อันนี้คงไม่มีใครงงแล้วนะ อันนี้คือโคตรละเอียดเลยนะ ถ้างงอีกผมก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว ก็ ถ้าชอบก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ก็ขอบคุณครับ วันนี้ก็ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ